กูไปขึ้นรถเขาทำไม
มาดิมาดิ
เอาไอ้นี่ขึ้นผิดคัน
กูกลับที
โชว์พลังเสียงไปให้เขารู้ว่ารถเราแรงพี่สิริ
มา
เอ๊ะจกปูนไหนดี
เอาตรงไหนไป
ตรงไหนดีพี่สิริตรงไหนดี
ไปไหน
เอาเลยนำเลย
ตรงไหนก็ได้
ไปตามมา
ไปดิไปดิไปดิ
อือหืออือหือ เน้นมาก ขี้หูเต้นระบำละ
ตำรวจ
รถเราแรงจริงอะเนี่ย
ใช่ตำรวจแบบ ตำรวจเห็นแล้วมีร้องอ่ะเสียงท่ออ่ะ
ถูก
ร้องว่าเปิดอะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่หรือเปล่าเขากลัวเสียงเรา เป็นไงแล้วสับขาหลอกพวกตัวเอง
เอาไหวแล้วไหวแล้วไหว
ซ้ายขวาเลยพี่เลิฟ
มันจะรีแล้วเดี๋ยว
อ่ะฮะจะดีแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเขาจะประกาศแล้ว
ได้ไหมได้สักกองไหมก่อนประกาศ
ได้แหละน่าจะได้
ไม่ได้เลยพี่ไป
งั้นเราไปวนตำรวจไหม
ไป
วนตำรวจไง
เฮ้ยโอ้โห
เราเยอะเลย
ไอ้บนตำ
รถแรง
เราเยอะเลยว่าเขาจะจับท่อเราเปล่า
ไม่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 จับ
ถูก
มานอแบบ
ไปสอนอเลยสอนอ
ไปไปไป
ไปเช็คสภาพได้แค่นั้นแหละ
แล้ววายร้ายพระนครมาได้แค่นั้นแหละ
รถพังรถพัง
เอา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  อะไรอ่ะใครด่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เหมือนโดนด่าไงไม่รู้เลยเมื่อกี้
ตำรวจเมิน
ของอยู่เออ
โอ้เขาไม่สนใจเลยอ่ะ
เขาไม่สนใจเลยอ่ะ
เขาไม่เล่นด้วย
เขาไม่เอาเลยอ่ะพี่สิริ
เขาจะปิดประเทศแล้ว
อ๋อ
ไม่เราขึ้นได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อือหือ
อย่างนั้น
อือหือ
เอ๊ะคันนี้คุ้น
อือหือ สวัสดีครับ
ทำไมเหมือนโดนเมินเลยวะ
ทำไมเราเหมือนแบบ
เหมือนผ่านรักไม่ทักทาย
เขาไม่เอาเราเลยอ่ะ
ไปเถอะ
เรามีตัวตนหรือเปล่า
เหมือนเขาไม่ใส่ใจเราปะไปเถอะนะ
ถูก
ดูดิดูดิ
สงสัยท่อดังไม่พอ
หรือท่อดังไม่พอเห็นไหม
เหมือนเป็นอากาศเลยอ่ะ
ใช่เหมือนเป็นอากาศเลยอ่ะ
ไม่เอาเลยตอนเราไม่เอาเราเลย
ไม่เอาเราสักบาท
โอเค คงจะมีแค่แม่เราสินะที่รักเรา อือหือ อือหือ
อัน
ไม่ใช่ละ โห
มา มาไปดิ
อือหืออือหือ
ไป เฮ้ย
พี่สิริ
ขอโทษครับ
<laughs>
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับแล้ว โอ้โอ้พี่กู ไปโรงพยาบาลเลยไอ้เหี้ย ยกเลิกจบแคปยกเลิกจบแคปมาลืมสร้างตัว โอ้ ไม่นะ
อะไร
ทอค้างซะด้วย
พอค้างจะ
หมอครับช่วยผมด้วย พี่ผมตายในหน้าที่ หมอครับ
ใช่ใช่เขาแบบ
ช่วยพี่ผมด้วยครับ
ไอเขาสไลด์ไม่ได้อะไรไม่ได้คล้ายๆตัวเขา
เขาตายในหน้าที่เลย ตายคาเบาะ
เอาเลยเอาเลย
บั๊กอะแล้วเขาใช้สเก็ต
โอเค เสียงอะไรวะ
พี่ผมก็ตายในหน้าที่ครับเขาตายคาเบาะ
เสียงอะไรวะน้า โอ้โห ชัดเจน
เสียงอะไรเนี่ย งั้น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 
พลังเบิ้ลด้วย
เอาเลยค่ะเครื่องแรงเครื่องแรง
ฝากนะครับผม
เครื่องแรง เครื่องแรงค่ะ
ลูกสี่ปะเนี่ย
ครับอันนี้นอนด้วยเหมือนเลย